บีดีเทียบให้ชัด EP 1 Crybaby ตุ๊กตาร้องไห้ กระแสมาแรงมากนะคะ ด้วยคาแรคเตอร์เจ้าตุ๊กตาแก้มป่องมีหยดน้ำตานะคะทำให้น้องโดดเด่นแล้วก็มีสไตล์เฉพาะตัว ใครเห็นก็ต้องตกหลุมรักกันทั่วหน้าเลยค่ะทำให้ราคาในไทยตอนนี้นะคะ พุ่งไปสูงมากถึงหลักหมื่น วันนี้นะคะต่ายเลยจะมาขอเปรียบเทียบราคาในแอปส้มของบ้านเรานะคะ กับแอปส้มของจีนอย่างเทาเป่ากับ1688ให้ดูกันค่ะ มากันที่แบบแรกนะคะ กับคอลเลกชันลูกเสือราคาในไทยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 876 บาท แต่ราคาในจีนนะคะแค่ 395 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมากับคอลเลกชันต้นไม้นะคะ ราคาในไทยอยู่ที่ 527 บาทนะคะ แต่ที่จีนขายแค่ 262 บาทราคาครึ่งต่อครึ่งเลย อีกแบบนะคะ ราคาในไทยอยู่ที่ 1,264 บาท แต่ที่จีนขายแค่ 930 บาทเท่านั้นค่ะ เจ้าหนูร้องไห้ผลงานของคุณมอลลี่นะคะ ยังมีอีกหลายแบบหลายคอลเลกชันเลยนะคะ ถ้าสนใจอยากได้คอลเลกชันไหนนะคะ สามารถนำรูปสินค้าไปค้นหาในเว็บจีนได้เลย น้องน่ารักขนาดนี้ไม่สะสมไม่ได้แล้วนะคะใครที่สนใจอยากนำเข้าตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้มาสะสมนะคะ ก็ทักหา BD cargo ได้เลยนะคะ